สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นทายเกมว่าลูกฟุตบอลอยู่กรวยไหน อ่ะมาโฮปมาสลับเร็ว เยอะนะครับ ให้
มันไม่ใช่ฟุตบอล
ลูกเทนนิสนะครับ ลูกเทนนิสอยู่ที่กรวยไหนนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้
ได้เลย
อ่า มาทายนะครับ ดูซิจะถูกไหม เย้ <laughs> อ่ารอบที่สองนะครับ โอ้โห คนกำลังสลับอยู่นะครับ เด็กแก้มอ้วนกำลังสลับอยู่นะครับว่าอยู่กรวยไหน เสร็จยัง หันมาได้เลยไอ้เหี้ย เอ้า <laughs> ถูกสองครั้งแล้ว อ่าหันไปรอบที่สาม อ่ารอบที่สาม รอบที่สามนะครับ กรวยไหนไม่มีลูกฟุตบอลสำหรับตานี้นะครับ กรวยไหนไม่มีลูกฟุตบอล กรวยไหนไม่มีลูกเทนนิส
อันนี้สี่อันนี้สี่
กรวยไหนไม่มีลูกเทนนิส
ไม่อันนี้
กรวยไหนไม่มีลูกเทนนิส อ่าผิด อ่าอีกทีสิ
แสนหนึ่งคะแนน
เสียหนึ่งคะแนน เอานะครับ กรวยไหนไม่มีลูกเทนนิสนะครับ
ไม่ใช่คนที่มีลูกเทนนิส
อ้าวหันพร้อมยัง
เพราะ
หันมา เย้ รอบนี้เฮียถูก
ใช่ มีลูกไม่มีลูกเทนนิสแต่ แบบไม่มีลูก
ก็ไม่มีลูกเทนนิส
มีลูกเทนนิส
มีลูกเทนนิสมันก็มีสองกรวยไง เพราะฉะนั้น เราต้อง
หาอันที่ไม่มีลูกเทนนิสอันนี้ก็มีอ่ะ
เออ หาอันที่ไม่มี อ่า พร้อม หันมา เริ่ม อันที่มีหรือไม่มีโฮป
ไม่มีไม่เจอไม่เจอ
ต้องมีแล้วใช่ไหม เพราะมันเหลือลูกเดียวแล้ว <laughs> นี่ไง
เอา
อีกลูกหนึ่งมันออกมาแล้วไง
เอาไม่บอก
<laughs> อ่าโฮปสลับไหม อ่าพร้อมแล้วบอกเฮีย
แต่แล้ว
เอาหาลูกเทนนิสให้เจอนะครับ ผิดอีกแล้ว อ่าโอเค แค่นี้นะครับ เออ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อีกตาแถมอีกตา
หันหน้าได้เลย
โอ้โห รอบนี้ไอเฮียเจอ โอเคครับ สวัสดีครับ